สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับมื้อนี้ก็พ้อกับผมอีกคือเก่านะครับคำจันทร์ Channel กินข้าวก่อนนอนนะครับเนาะสำหรับคนที่มักกินข้าวแล้วก็ไปนอนนะครับ หรือบางคนกินข้าวแล้วก็ไปเบิ่งโทรทัศน์ตัวหยังก็ว่าไปนะครับมื้อนี้มีเมนูพิเศษพี่น้องพร้อมมานี่ละมี FC มันส่งมาให้ครับผมก็บักหอยอันเอียงก็เขาเอิ้นบักหอยสังคือบักหอยหยังก็บ่รู้ล่ะแต่ว่านี่คือให้เบิ่งกระดองนะครับพี่น้องเนาะคือว่าอันนี้มันนี่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอันนี้เพิ่นแกะออกมาเรียบร้อยนะเพราะว่าเวลากินสิได้บ่มีการอันนั้นยากตัวนี้สำหรับผมกับประสบการณ์นี่ก็ยังบ่ได้มีครับเรื่องหอยอันนี้ แต่ว่าก็อ่ะมาเชิญแซ่บมากับพี่น้องน้ำจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดานี่แหละพระเอกก็มานำกับผักบุ้งแล้วก็นางเอกกันนี่แหละผักกันสลัดแก้วของเฮานี่แหละเอาพี่น้องมาลองมาดูเป็นยังไงก่อนอื่นก็นั่นตัวเอานี่แหละที่เพิ่นนี่เห็นบ่เพิ่นนี่แกะง่ายมากแล้วเขาก็นี่ลองดูเอาแบบนี้เอาโอ้แบบเอาทีละเนาะขอช้อนได้พี่น้องน้ำจิ้มปึ๊บมันนึบๆดีอยู่พี่น้องนึบๆใส่เลยหรืออาจจะสำหรับบางท่านนะครับ อาจจะแบบลวกแบบบ่สุกจักหน่อยก็ได้บ่มีทรายบ่มีหยังเลยพี่น้องผมก็บ่รู้ว่าเป็นหอยทะเลหรือว่าหอยน้ำจืดหรือว่า
ได้เราเข้ม
หอยมาแต่ไสก็
เข้ม
หอยน้ำเค็มมาซั่นได้ยินเสียงอัน FC ก็มานำอยู่ข้างๆอ่ะน้องครับคันผู้ใดรู้จักชื่อของแท้ก็บอกได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เฮ็ดงานก็เลิกดึกหน่อยจักหน่อยว่าเลิกบ่ดึกเกือบเที่ยงคืนแล้ว
ใกล้สิเที่ยงคืน
วันอาทิตย์พี่น้องมื้อ เข้ากันดีอยู่พี่น้องครับ <coughs> น้ำจิ้มซีฟู้ด ได้เลย ตัวพี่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 น้อง อ้วนพี่ดี ตัวนี้มีไส้อยู่ไหม
ไม่หรอ
ขวบคาบเลยมาพี่น้อง ตัวพี่ใช่ไหมครับ
เฮ็ดตลกไปนำบ่
ขวบคาบไปเลย เขาตั้งเทกับกึบกับกึบกับกับเตะเขาโกเลยพี่น้อง
อ่านหนังนะ
จังใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณนะครับเนาะ ของ FC ผู้ที่ไม่อยากประสงค์ออกนามมาสั่นครับผม ก็เลยได้กินนำเพิ่นนี่ล่ะ มันก็กรุบกรุบ แต่บ่คือแบบหอยโข่งพี่น้อง คือแบบหอยเดียบ้านเฮาเลยล่ะ
นิ่มบ่ นิ่ม
นิ่ม
ฮะ
นิ่มดี
แม่นบ่ กลาง
นิ่มๆ เดี๋ยว เอาที่เหลือมา บรรยากาศทั้งนี้ก็ เริ่มโอเคแล้วพี่น้องน้องแลนด์เนาะ มันอยู่กับ9 องศา ต้นไม้รุ่นแรกก็เริ่มออกมาแล้ว แต่ว่าบ่แม่นดอกทูลิปดอกพี่น้องดอก <coughs> อิหยังบุละ ครับต้อนรับ อันนี้ก็ซัมเมอร์ยังของเบิ่นล่ะ เดี๋ยวมีเวลาผมสิถ่ายให้เบิ่งดอก ถ่ายรูป ครับพี่น้อง แต่ว่า คิดว่ากินกับตำบักหุ่งก็จะแซ่บอยู่พี่น้อง เนาะ
ว่ากันนะ คน พุ่งออกอะ
ครับ ผมเกือบบ่รู้ว่า มันจะโลจักบาทดิ กรึบกรึบดีเนาะ สำหรับเมนูคนมักหอยเนาะ ตัวพี่ตัวใหญ่พี่น้อง พี่น้องผู้สิบ่เบิดดอกพี่น้องมื้อนี้ ตัวใหญ่โพด จังได๋ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ ผมก็อิ่มแล้ว ตัวใหญ่อีหลี แต่เพียงแต่ว่าอยากให้พี่น้องลองเบิ่งนำว่าบักหอยแบบนี้เป็นจังไดแบบใดนะ แต่ก็แซ่บอยู่พี่น้อง กึบกับกึบกับ เอาพี่น้องครับ พ้อกันในคลิปใหม่นะครับ คลิปหน้า
เอาไว้งวดหน้ามี
เจอกันใหม่
จะลงแล้วว่า
สวัสดีครับ งวดหน้า กินกับยายพรพี่น้องเนาะ กินกับยายพร หาแฟนคือเก่าล่ะ
หาผัว
<laughs> เอ้า สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ